มาครับลูกค้าวันนี้เราอยู่กันที่ร้านสนุกคาร์นะครับอยู่กับผมชายพีนะครับทรงโจรแต่โดนใจนะผมนี่นะครับกลับเข้ามาอีกแล้วนะครับผมลูกค้านะครับจากกระแสเรียกร้องนะครับผมวันนี้เราจัด Revo Rocco ให้แบบรัวๆเลยนะครับผมใครที่นะครับเป็นสาย Rocco ชอบ Rocco นะครับชอบสเกลออโต้ชอบสี่ประตูนะครับผมนะครับรับชมคลิปนี้ได้เลยนะครับวันนี้เราจัด Revo Rocco สีขาวมาให้แล้วนะครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับเราจัดสีดำให้นะครับวันนี้เราจัดสีขาวให้เลยนะครับคันนี้เป็น Revo Rocco สองจุดสี่ ตัว G นะครับโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้เป็นกระบะสี่ประตูนะครับเกียร์ออโต้นะนะครับคันนี้ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นลูกค้านะครับคันนี้นะครับผมถ้าฟรีดาวน์นะครับผมค่างวดจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผมลูกค้านะครับใครอยากผ่อนถูกอยากผ่อนน้อยนะครับตั้งงบดาวน์มาได้เลยนะครับแต่ถ้าฟรีดาวน์นะครับค่างวดจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมเลือกได้เลยนะครับผมนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวพาดูรถ นะครับเดี๋ยวพาดูรายละเอียดตัวรถรอบคันกันนะครับผม นี่ครับด้านหน้าตัวรถนะครับหน้ากระจังมองเห็นเด่นชัดนะครับ นี่ครับหน้าหล่อนะสวยมากๆนะครับผมหน้าลูกค้านะครับสภาพดีนะครับหน้ากระจังนะครับผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟเดลง daylight มีให้หมดมีให้ครบหมดครับผมขออภัยครับนะครับช่องลมกันชนหน้าดูครับผมลูกค้าแน่นๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีแตกหักนะครับผม นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น แอล อี ดี มีมาให้ครบนะครับของแท้ติดรถนะครับผมนะครับตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับสีไม่เหลืองไม่ขุ่นนะครับลูกค้าตัวนี้ นะครับได้ไปไม่ต้องไปเก็บสีไม่ต้องไปทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพนี้ครบจบที่เราอย่างเดียวนะครับผมนี่นะครับกาบซุ้มล้อนะสภาพดีไม่ดุ้งไม่อ้านะเป็นพลาสติกเนื้อไข่ปลานะครับสวยนะครับสภาพดีนะครับล้อแม็กครับผมนะครับตัวนี้แม็กขอบสิบเจ็ดนะครับได้ยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะขออภัยครับผม นะครับยางปีสิบแปดนะครับไปจำคันเมื่อกี้มานะครับผม <laughs> นะครับคันนี้ยางปีสิบแปดนะครับได้เป็นยางดันลบนะครับดอกยางเหลือๆนะครับใช้งานต่อได้นะครับตัวนี้ นะครับดอกยางเหลือครับผมนะครับลองลึกๆอยู่นะครับผม นะสภาพดีครับกระโดดซุ้มล้อด้านในดูครับผมใหม่มากๆนะครับกริปเลยนะครับคันนี้ไมล์เจ็ดหมื่นโลเท่านั้นเองนะครับช่วงลงช่วงล่างเดิมทั้งหมดครับนะครับเดิมๆใหม่ๆดำๆแบบนี้เลยนะครับปอดเสียไม่มีนะครับเช็คประวัติย้อนหลังได้หมดนะครับผมบันไดข้างของแท้ติดรถนะครับผมนะครับกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะครับไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับสวยมากๆนะครับ นี่ครับด้ามจับประตูครับผม นะมีเบ้ารองนะครับผมเป็นโครเมียมนะครับตัวนี้ของแท้โตโยต้านะครับติดให้ไปครบๆเลยสี่บานนะครับ นี่สวยครับผมนะครับกันศาสตร์นะครับของแท้นะครับประทับตาโตโยต้าด้านในนะครับตัวนี้สภาพดีนะครับแน่นๆไม่มีรอยแตกนะครับเดี๋ยวพาไปดูภายในกันนะครับภายนอกสีขาวภายในโทนสีดำครับนะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับผมสวยมากๆนะครับตัวนี้นะครับหนังเบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ นะครับได้ไปสภาพนี้เลยนะครับผมหนังตึงๆไม่ยับไม่ย่นนะครับได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับหัวเกียร์แผงเกียร์สภาพใหม่หมดนะครับ นี่ครับ คอนโซลกลางนะครับผมนะที่วางแก้วนงแก้วน้ำนะครับหน้าจอนะครับเป็นจอทัชสกรีนนะครับตัวนี้มาพร้อมตัวกล้องมองถอยนะครับแอร์ออโต้นะครับมีหน้าจอดิจิตอลให้นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับพวงมาลัยสวยนะครับวัสดุห่อหุ้มไม่ลอกไม่ถลอกนะครับผมนะสภาพดีนะครับดูเลขไมล์กันชัดๆนะครับ เจ็ดหมื่นสี่ร้อยห้าสิบสาม กิโลนะครับไมล์แท้ไม่มีกลับไม่มีกอนะครับมาที่สนุกคาร์นะครับนี่ครับฝ้าเพดานนะครับรอยยันรอยเจิมไม่มีถุงพลาสติกยังไม่แกะออกเลยนะครับผมทั้งสองด้านนะแล้วที่สำคัญนะครับคันนี้ได้กล้องหน้านะครับผมนี่นะครับของแท้โตต้าเลยนะครับผมไปติดตั้งเองนะครับมูลค่าหลายพันนะต่ำๆต้องมี ห้าพัน กว่าบาทแน่นอนนะครับพร้อมกระจกมองหลังนะครับปรับแสงออโต้นะครับตัวนี้นะครับได้ไปออปชั่นแบบว่าครบครบคุ้มๆเลยนะครับโครงสร้างตัวถังเดิมหมดนะครับ นี่ครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังนะนะครับปูพรม หก ดี ให้แล้วเรียบร้อยรอบคันนะครับผมสวยมากๆนะครับโดดเด่นเลยนะครับภายในห้องผู้โดยสารนะครับมาพร้อมกับตัวแอร์หลังนะครับไม่ร้อนนะครับไม่ต้องไปแย่งผู้โดยสารด้านหน้าเลยนะครับในส่วนตัวแอร์นะครับนี่ครับผมที่เท้าแขนนะครับผมที่วางแก้วนงแก้วน้ำมีให้นะครับเบาะตึงๆใหม่ๆระบายความร้อนได้ดีนะครับโครงสร้างตัวถังเดิมหมดนะครับนี่ครับมีตัวยางขอบเก็บเสียงให้ด้วยนะ นะครับห้องผู้โดยสารเงียบแน่นอนนะครับผม นะครับบอกได้เลยว่าครบคุ้มนะครับคันนี้ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ roll bar นะครับผม sport bar ตัวนี้นะครับสวยนะครับสภาพดีนะครับแน่นๆนะครับร่องรอยไม่มีเลยนะครับผมสติกเกอร์อยู่ครบนะครับผมนี่สัญลักษณ์ร็อคโค่นะครับ ล้อแม็กหลังขวานะครับผมนี่แม็กดำเงานะครับระบบเบรกจะเป็นหน้าดิสหลังดำนะครับดอกยางเหลือๆนะครับโครงสร้างซุ้มล้อแผงกระบะดูครับผมผิวหยาบๆแบบนี้นะครับเดิมโรงงานนะครับผมคัดซีเดิมนะครับเลขตัวถังยังไง นะครับกด stop ไว้นะครับเอาเลขตัวถังไปเช็คประวัตินะครับเราพูดทุกคลิปย้ำทุกคลิปนะครับ นี่ครับเลนไฟท้ายหลังซ้ายขอไฟหลังขวา นะครับเลนไฟท้ายหลังขวานะครับไม่มีรอยแตกรายงานนะไฟสวยนะครับผมนี่ครับคิ้วฝาท้ายนะครับผมมีให้ครบหมดมือเปิดฝาท้ายสีดำนะครับพร้อมกล้องมองถอย นะครับเหลี่ยมสันคมสวยหมดนะครับสีเดิมๆนะครับผมไม่ผิดไม่เพี้ยนนะครับตัวนี้สีขาวมุกนะครับสวยมากนะครับกันชนหลังของแท้นะครับตัวนี้นะครับเป็นสีเทาดำนะครับผมนี่นะครับกาบกันชนแน่นๆหนาๆใหญ่ๆนะครับผมสวยมากนะครับด้านล่างนะครับผมยางอะไหล่มีให้ครบนะครับชุดช่วงลงช่วงล่างเพลาขับต่างๆนะครับไม่ผุไม่สนิมนะครับพื้นไม่ผุแน่นอนนะครับผมสภาพใหม่ๆนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูตัวแม็กไลเนอร์กันหน่อย นี่เป็นไงครับ แพนให้ดูให้เห็นชัดๆนะครับสวยมากๆนะครับสภาพใหม่นะครับผมลูกค้าตัวแม็กไลเนอร์นะครับของแท้ติดรถนะครับโครงสร้างแผงกระบะไล่ลงมานะครับผมนะยานแผงใต้ฝาท้ายนะครับตัวนี้นะครับ ไม่มีรอยเคาะทำสีเลยนะครับผมรถไม่มีปลอดเสียไม่มีปลอดชนนะครับลูกค้าออกรถไปตรวจชกตรวจเช็คตรวจเจอนะครับว่ารถตัดต่อตัวถังจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้นะครับลูกค้านำรถมาคืนได้เลยนะครับบริษัทรับซื้อคืนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับผม นี่ครับแผงกระบะฝั่งซ้ายนะครับไล่ไปนะครับเนื้อสีผิวพรรณนะครับผมขาวนวลสวยนะครับผมสว่างนะครับสภาพดีมากๆนะครับผม นะครับ นี่ดูหลังโครงหลังคานะครับนะครับนี่ครับแผงประตูนะครับผมฝั่งหลังซ้ายนะครับผมนะสภาพใหม่ๆนะครับ นี่ให้ตากล้องแผนให้ดูนะครับเบาะสวยนะเบาะใหม่ครับผมไม่ช้ำนะครับ รถที่สนุกคาร์ไม่มีช้ำแน่นอนนะครับ นี่ดูด้านหน้ากันหน่อยครับ นะครับเปิดมุมไหนก็สวยนะครับถ่ายมุมไหนก็ดูดีนะสวยมากๆนะครับคอนโซลคอนโซลหน้านะครับเอกสารครบพร้อมโอนนะครับจะซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลออกรถได้หมดนะครับไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีไฟแนนซ์นะครับวิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมนะครับติดขัดปัญหาตรงไหนทักมาคุยโทรมาคุยกันนะครับเดี๋ยวให้แอดมินนะครับขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมโทรมาที่เธอเบอร์โทรนะครับผมที่ขึ้นโชว์ไว้ให้ได้เลยนะครับผมนะครับติดต่อเข้ามานะครับติดขัดปัญหาตรงไหนทักมาคุยโทรมาคุยกันก่อนนะครับผมเราให้คำปรึกษาแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับคันนี้นะครับสภาพเป็นไง นี่ครับดูกันแบบเรียวๆครับผมนะครับไม่มีตัดต่อแน่นอนนะครับผมที่สนุกคาเราชัดเจนแน่นอนอยู่แล้วนะครับ มาดูห้องเครื่องกันครับ นะครับ เหมือนจะมีลูกค้าเข้านะครับผมมาดูห้องเครื่องก่อนครับ นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ จี ดี นะครับขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับเครื่องเดิมเกียร์เดิมเทอร์โบเดิมหมดนะครับผมลูกค้าเครื่องไม่แกะไม่เกานะครับผมมาเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายต่อนะครับ นี่ครับผมกระปุกน้ำยาหล่อเย็นนะครับหัวนงหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะครับ สวยครับผมนะครับหม้อน้ำเดิมนะครับของแท้หมด นี่ครับสายแคมรงแคมรัดนะครับเดี๋ยวพอดีให้ตากล้องไปรับลูกค้าก่อนนะครับผมนะครับวันนี้อยู่กันสองคน <laughs> นะครับขออภัยครับนะครับผมนี่ท่ออินเตอร์นะครับสภาพใหม่ๆนะครับห้องเครื่องสวยเดิมมากนะครับรอยมาร์กสีแต้มสีโรงงานนะครับมีให้เห็นทั้งหมดเลยนะครับชุดสายไฟดูครับ นะครับรอยหนูแทะหนูกัดไม่มีนะครับห้องเครื่องนะครับสวยเดิมนะครับ นี่ครับกระโดกซุ้มล้อนะครับไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีมานะครับผมเป็นสีเดิมทั้งหมดนะครับฉนวนก็ขออภัยครับผมนะครับซับในบังโคลนนะครับผมตัวนี้นะครับฉลากมอกนะครับแผ่นเพจนะครับ หัวรีวงรีเวทไม่มีรอยขันรอยถอดรอยแกะนะครับผมน็อตบานพับฝากระโปรงหน้านะครับเดิมทั้งหมดนะครับทั้งด้านนอกด้านในนะครับ นี่ครับดูกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะครับแบตเตอรี่ลูกใหญ่นะครับผมตัวนี้ นะครับพร้อมใช้งานนะครับ ฐานแบตเตอรี่นะครับดู นะครับไม่มีค่าน้ำกงน้ำกั่นรั่วซึมลงไปนะครับให้เป็นรอยผุรอยสนิมนะนะครับชุดคันหน้าเดิมทั้งหมดนะครับนี่ครับ ตัว L นะครับผมนะ ไล่มานะครับนี่ไล่มาไล่มาไล่มานะครับจะเห็นตัว R นี่ครับผมนะสภาพเดิมหมดครับผม นะครับไม่เคยผ่านการเคาะทำสีปลอดเสียไม่มีนะครับ นี่ครับเน้นแล้วเน้นอีกนะครับย้ำแล้วย้ำอีกจริงๆนะครับผมรถที่สนุกคาของเรานะครับ สวยมากนะครับ นี่ครับน็อตบานพับฝากระโปรงหน้าฝั่งขวานะครับประทับตาโตโยต้าตรงนี้เลยนะครับฝากระโปรงหน้าแท้เดิมทั้งหมดนะครับ ดูครับชัดๆนะครับฉลากอยู่ครบนะครับฉนวนกันความร้อนนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผมตัวนี้นะครับหมุดยึดอยู่ครบทุกตัวนะครับอาจจะมีคราบสกปรกเลอะบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ Toyota Revo ร็อคโค่ สองจุดสี่ ตัว G คันนี้นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับเป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับสวยมากๆจริงๆนะครับผมสีขาวมุกนะครับใครหาอยู่ดูอยู่นะครับผมนะที่สอบถามหา Revo ร็อคโค่ เข้ามานะครับวันนี้เราจัดกันให้แบบรัวๆเลยนะครับผมนะครับสนใจนะครับผมดูในคลิปไม่ทันดูในคลิปไม่ชัดนะครับมาดูตัวรถจริงที่ร้านก่อนได้เลยนะครับร้านเปิดทุกวัน เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ นะครับร้านอยู่ติดกับถนนใหญ่นะครับอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะครับผมนะครับถ้ามาไม่ถูกนะครับเข้า Google Map นะครับ กดได้เลยนะครับว่าสนุกคาร์นะครับ search คำนี้ได้เลยนะครับ ขึ้นแน่นอนนะครับ ลูกค้าขับตาม จี พี เอส มาได้เลยนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าถูกใจนะครับผมนะสายรีโวนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับชายพีด้วยนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ